อ้าวตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับผม
น้ำตกห้วยใหญ่ค่ะ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่รู้อ่ะ <laughs> เดินตามมาตามทางมา
ไปไปเราพาไปดู วันนี้ใกล้มืดละเดี๋ยวพาไปดูดูทางลง hardcore มาก สุดยอด ชุบชุบ นี่อยู่ที่ทับลานนะครับ วังน้ำเขียว ที่ เอ่อที่ทำการสวนห้อม เขาบอกว่าตรงนี้อากาศดี เราไปดูกัน ทางเดินแบบว่า hardcore มาก ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เราจะทำเวลาแข่งครับ ก่อนที่ตะวันจะตกดินเดี๋ยวจะมืด ในป่านี่จะมืดเร็วมาก โอเคนี่ ทางลงแบบว่านะ ลงได้ไหมเอ่ย มาดูวิธีการลงของหมอนะครับ ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห ชันเอาเรื่อง
แก้วเบียร์ห้ามหล่น
แก้วเบียร์นะครับห้ามหกนะครับสำคัญมาก มาป่าถือเบียร์มากินด้วย อึ๊บ หืม เจอหรือยังเจอหรือยัง หืม
เด็กเข้ามาไม่ได้เพราะว่า
โอ้โหเสียงอยู่ใกล้ๆนี่เอง ต้องค่อยๆเดินนะเป็นโขดหิน ฮึบ
สลักด้วยอ่ะ
ใครมาถึง
การรักธนบุรี กูซ่า
อือฮะ เก็บไปให้ลูกให้หลานดูเลยครับวิดีโอนี้
โอ๊ต <laughs> มีโอ๊ตด้วย
หมอเครือได้มาถึงแล้ว
สวย สวยมาก มิ้ว ไม้
อือฮึ
สวยมาก
อืม
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
ครับผมความรักก็เช่นกัน
ความรักก็เช่นกัน
อ่าต่อไปครับต่อไปเบียร์เบียร์ในมือระวังหกครับเบียร์ในมือระวังระวัง ช่วยบรรยายความรู้สึกแรกครับหลังจากได้เห็นน้ำตก รู้สึกว่าอย่างไรบ้าง
มันใหญ่มาก <laughs> ก้อนหินนะ
ถ้าให้
เห็นแต่ก้อนหินนะ
ถ้าให้มาอีกจะมาไหม
มา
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 มีประทับใจกี่ดาวครับ จากห้าดาว สอง ครับเราดูดูบรรยากาศ
อยู่
โอ้โห
มันขึ้นไปได้อีกไหมอ่ะ
จะวันนี้ หรือว่าจะวันไหน จะต้องช้ำเสียใจเท่าไร
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมนี่ก็คือ น้ำตกห้วยใหญ่ น้ำไหลแรงมากครับ อือหือ ความซนของหมอ พาไปทัวร์น้ำตกห้วยใหญ่ เย่ ข้างบนเป็นไงบ้าง สบายดี ความรู้สึกของการได้พิชิตน้ำตกห้วยใหญ่นะครับ คุ้มค่ามาก <laughs> น้ำค่อนข้างจะไหลเชี่ยวเลยทีเดียว โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้เล่นเอาเหนื่อยหอบอะ โอ้โห เห็นอะไรไหมครับท่าน เกิบ เกิบของหมอนั่นเอง <laughs> มันเลื่อนมันเลื่อน
ถ่ายให้ช่างภาพ
นี่แหละครับน้ำตกห้วยใหญ่ ระทึกมาก โอ้โห เอาไว้มาดูใหม่ตอนหน้าน้ำก็แล้วกันหน้านี้ นะ เอ๋ ทำอะไรครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับตอนนี้ก็ หกโมงตรงครับมืด ตรงได้ไหม ไป มืดละ ฟ้าเริ่มมืดเร็วต้องรีบกลับละ ปึ๊บ
ที่เราเดินหน้าไปพร้อมๆกัน ลงเอยจะ
แก้วเบียร์ค่ะ
แก้วเบียร์แก้วเบียร์ ลาแล้วครับน้ำตกห้วยใหญ่
เป็นเช่นไร
ไว้หน้าน้ำเดี๋ยวมาดูกันใหม่
อยากรู้ ข้างหน้าเป็นไปไม่ได้ก็เรื่องของมัน
ปึ๊บขึ้นไปขึ้นไป
คุณค่า
ชันเอาเรื่องฮะ
เราได้รักกัน หลับตากี่ร้อยคืน
แก้วเบียร์ในมือนี่ไม่ห่างเลย
มากี่ร้อยวัน เรายังเคียงข้างกัน
หัวเซิงมาก
ต่อไป แม้
จะไม่เหนื่อยแต่ก็เหนื่อย
บอกความรู้สึก <laughs> ที่เป็นผู้กลับขึ้นมาสู่พื้นแผ่นดินใหญ่ครั้งหนึ่ง
ไม่เหนื่อยเลย
ให้ตายเถอะ น้ำตกห้วยใหญ่ โอ้โห
ไม่ต้องไปสนใจ
มาอีกไหม <laughs> มาอีกไหมครับ
มา
นั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> แก้วเบียร์ในมือนี่ไม่ขาดเลย
หลับตากี่ร้อยคืน ตื่นมากี่ร้อยวัน เรายังเคียงข้างกัน อยู่อย่างนี้ ต่อไปแม้
เสียงอะไรอ่ะ
หนทางจะทอด
เสียงนกอะไรครับ
ไม่มีสัก
รู้สึกไงกับ หลักไม้สุดท้ายในการเดินวันนี้
ทางจะโหดร้าย
ซ้อมไปภูกระดึง
เออโอ้โหกล้ามากอุกอาจมากจำไว้นะครับลั่นวาจาไปแล้วเจอกันภูกระดึง เป็นคำตอบ
สุดท้าย
โอ้โห เรามาเรามารอดูนะครับในอนาคต ที่จะเกิดขึ้น วันนี้ วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ครับปีห้าแปดเราไม่รู้ว่าภูกระดึงจะไปปีไหน
ขอเวลา ปีหนึ่ง
โอเคครับ
มีมีหยุดด้วยนะมีหยุดคิดว่าปีหนึ่ง
อ่าโอเค นี่กลับมาถึงทางนี้กลับที่พักแล้วครับกลับแคมป์ละ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมภาคกลางคืนกันต่อ จุดึง
แม้ หนทางจะทอดยาวไม่มีสักดวงดาว
ถึงที่พักแล้วเล่าความรู้สึก <laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับที่ผ่าน น้ำตกห้วยใหญ่มาแล้ว เราสามารถเอาชีวิตรอดจากน้ำตกที่แรงที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้
หิวเลย
อยู่เลย ต่อไปภาคกิจกรรมภาคคืนกินข้าว นี่กินน้ำแดงกันเลยทีเดียว จุดธูปหรือยัง ทำมือกวักๆด้วย เงี้ย บรรยากาศนะครับทับลานตอน หกโมงกว่าๆ Phimaifoto
เราจะเป็นได้แค่ฝันไป ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้อง
ไปงั้นแหละ
คุณค่าคือระหว่างทางเราได้รักกัน ต้องบอกตรงๆว่าเมื่อแรกเจอเธอก็ดู ทั่วไป แค่มองด้วยตาไม่พบอะไรที่จะดูเลิศเลอ แต่เมื่อได้พูดจา ก็เริ่มจะผูกพัน มันเหมือนมีอะไร ที่ตรงกัน เกินคำอธิบาย ทำไมไม่รู้ สายตาเธอยิ่งมองก็ยิ่งซึ้งใจ ยังไม่เคยเจอยิ่งนานยิ่งคิด ยิ่งสนิทยิ่งทำอาการฉันนั้น ยิ่งฉันได้รู้จักยิ่งรักเธอ ต้องบอกตรงๆว่าเริ่มใจสั่นเมื่อเธอส่ง ยิ้มมา ทุกอย่างมันดูไม่ธรรมดาเมื่อได้เดินข้างเธอ ก่อนนี้แค่ผูกพัน วันนี้มันถูกใจ พรุ่งนี้ฉันจะรักมากเท่าไร ลองดูก็แล้วกัน นะ ทำไมไม่รู้ สายตาเธอยิ่งมองก็ยิ่งซึ้งใจ ยังไม่เคยเจอยิ่งนานยิ่งคิด ยิ่งสนิทยิ่งทำอาการฉันหนัก ยิ่งฉันได้รู้จักยิ่งรักเธอ ทำไมไม่รู้ สายตาเธอยิ่งมองก็ยิ่งซึ้งใจ ยิ่งไม่เคยเจอยิ่งนานยิ่งคิด ยิ่งสนิทยิ่งทำอาการฉันหนัก
นี่อยู่นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
โอเค <laughs> ทำอะไรวะ
มา บอกไม่บอก เลขที่ออก ฟิวได้ดีใจ เซเว่น อ้าวไม่รู้ เอาลุง
ไม่รู้ว่าเป็นไรเออ
เอาลุงไก่ลุงไก่
เออไม่รู้ว่าเป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไก่
เฮ้ย หนักไหม
ลุงไก่
มีของใช้แล้วเนี่ย
จับได้ น้องไม่ได้
เดี๋ยว หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้าใครเอ่ย
หมายเลข
น้องปูเอาน้องปูน้องปูให้ลุงไก่
โอ้โอ้ไอ้ซื้อธนบัตรเดี๋ยวไปกินข้างล่างเอา
ไหนของครู
เอาเลยหมายเลขเก้า
จีน หมายเลขเก้าใคร
อะไร
โอเค
ใคร
ไม่ได้เป็นวิดีโอนะ
ไป
เออโอเค
มาเอาละ
ใครได้เบอร์สาม
ทัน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 
ตาพี่ตาพี่ตาแจกใครเบอร์สาม
ครับมามา
เบอร์สามของใคร
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้ว้าได้
เอา ได้
โบกไม้โบกมืออันนี้เป็นอันนี้วิดีโอเด้อ
เลขก็ได้
แล้วอ่ะ
อ่าพี่โจ้จับ
ฮะ เบอร์สามได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
โอ้ยตกใจอ่ะ
ป้าใจ โบกมือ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 
หัวประมูลหรือเปล่า เด็กใส่
เย่
อ่าเอาเบลเบล
เอา
ไอ้เก้าเก้าเก้าส่งตัวแทนส่งตัวแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคุณหมอจับ
ส่งตัวแทนส่งตัวแทน
แทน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 
แทนแทนแทน
สิบหก
สิบหกของใครครับ
สิบหก
ไม่มี
เฮ้ยมันตรงนี้ดิ
สิบหกใครสิบหก
ใครครับเบอร์สิบหก
แปด
แทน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 
เบอร์แปด
เบอร์แปดเย้ น้องพี
เอาพี่เบอร์แปด
เบอร์แปด
เอามาเลยบ๊ายบาย เอา เอากองไหนกองไหน
เย้
เฮ้ยจริงด้วยไหมใช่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 
หนาวอยู่ค่ะ เอาจะบอก
เออ
อันนี้ดูน้องพี่มันจับ
เย้
เอ้
รางวัล
ไหนมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
นี่มากล้องนี้บอกมือบอกมือพิต้าพิต้า
เออพี่เบลพี่เบลพี่เบล
นี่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 
บอกมือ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 หน่อย
เย้ เย้ น่ารักมากอ่าพี่จอย
แล้วก็เอาของขวัญใส่รถกลับไปคืน ที่นั่งเท่าเดิม
ทำไมด่าเศร้างั้นล่ะ
มีจับได้
ตามได้หมายเลข
สิบสี่ ของใครของวงมา วงมา
วิดีโอวิดีโอเนี่ยวิดีโอวิดีโอบอกมือบอกมือ
โอเค
เอ้
มาลุงพงกลับล้วงล้วงล้วง
อ่ะลุงพงกลับบ้าน
เออ
เบอร์ใครว่าของใครว่า
ที่พวกใครวะ ปกีรนำ ตาลปตีแน่เลย
ดา
เลขที่ออก
รางวัล ได้แก่หมายเลขสอง
เย้
ใครวะ
อ้าวให้เลย
ดิวตี้ของตาต้าอ้าว
เดี๋ยวนี้
เอ๊ะไปไหนไปไหนมอบมอบมอบ
ไม่ได้ ไม่ได้ มอบให้คุณ
มอบ
ตา
รับของรับของ
หวัดดีด้วยหวัดดีด้วยหวัดดีด้วย ลุงพงหวัดดีด้วยหวัดดีด้วย
โอเค เค
ใคร
ใคร
เบบี้
ดาต้า
มาส่งบิวตี้ที่มันได้แล้วจับไปแล้ว
ดิวตี้จับไปหรอกไง แจกผมนะครับ อ้าว
ก็คือตอน
ก็มาชน
เลือกกับน้องพีไง
รางวัล
น้องพีมันซ้ำ
ได้แก่
ตัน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 
เจ๊สอง
เอาไม่เอาไม่เอา
อ้าวไม่ดีไม่เอาไม่เอา
ไม่
fail fail fail
ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไม่ขึ้นถ่ายไม่ขึ้น
เอาไปเอาไป อ้าว
ทำไมทำไม
เอาไปเอาไปเอาไป
นั่งกอดบ่า
เรากำลังกลับไปคืน
แล้วก็นั่งกลับไปคือ
โอ้มาทำไม เอากลับไปคืนเลย
เป็นการประกาศรางวัล
ทำไมบากกูเลย
หมายเลข
ออกรางวัล
หนึ่ง เยี่ยมมาก
แจกเลย
เอาลงไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวดาต้าจับได้แล้ว
นี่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 
มองมอง
พี่เบลพี่เบลกำลังถ่ายอ่ะทำท่ามอบทำท่ามอบหน่อย
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ยิ้มหน่อยมองกล้องหน่อยน้องพี่เบลมองพี่เบล
โบกมือโบกมือ
เฮ้ยมามามา
โบกมือโบกมือ เอามาดาต้า
กองสลากครั้งที่หนึ่ง
ตัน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 
หมายเลขที่ออก บ้านเลขที่ หนึ่งสิบสอง กูรู้ยังพี่โออะไรนะกูรู้ยัง
เดี๋ยวจ้า
เย้
หมายเลขสิบสอง
สิบครับ หมายเลขห้ายังไม่มีใครได้ครับโชคดีมา
ไหนวะ ของเรา
เครื่องจับน้ำคุณ
มือไหนเราวะ
เด็กเด็กไปไป
เครื่องตากผ้าพลังแสงอาทิตย์
ใช่
อ่ะ
อ่าโอเค
พ่อ
อ่าครับ
มีความสุขนะครับ
เออ ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไม่ใช่ของเล่น
ป๊าป๊าจับป๊าป๊าจับ
เบลเบล
แม่แกะให้หน่อย
เยอะไอ้ไส้ไส้
เอามามา
ป๊าป๊าจับได้
<laughs>
หมายเลข
แก้ว
หมายเลขห้า จับได้ปะ
แหลกอยากได้เลย
อยากได้อยากได้
พี่แถมด้วยพี่แถมด้วยพี่แถมด้วยนั่นน่ะ
เครื่องตากผ้าพลังแสงอาทิตย์โอ้
อะไรไม่รู้ของเล่น
ที่บ้านว่า
เครื่องตากผ้าพลังแสงอาทิตย์
ได้เมียใหม่ไวๆ
ของเล่นของเล่น
โอ้มีใครสนใจ
โอเค
เอา
หันมาทางไป
เร่ง
เจ็ด มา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 
เดี๋ยวหันหน้าหันหน้าเนี่ย
ขอบคุณครับ
บัดดี้บัดดี้หลานด้วยบัดดี้หลานด้วย
เอา ทีนี้ทีนี้ใครจะจับ เดี๋ยว
เดี๋ยวใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้า
จะจับใช่ไหม
เอาขึ้น
โอ้ยตกตก
ไป อย่าวาง เฮ้ยรับไปรับไป
ไป ใครยังไม่จับเดี๋ยวเขาต่อ
เดี๋ยวผมไม่จับ เอาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาออกเลยเงี้ยออกเลย
ออกก่อนเออ
คิด
เอาละครับ ป้ายทะเบียนมุกเก่าปีที่แล้ว
สิบปีเมื่อมือเมื่อหนูมีรถคันแรก
ผ้าเบรก
ต่อไปจับใคร
เหลือสองสองคนเลย
เอาลง การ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 
รับ
สิบสาม
เฮ้ยเมื่อกี้
โอ้โห
กระดกกระดกชั่ว
โอเคขอบคุณมากครับ ไปเครื่องนึง
กระเป๋าเหรอ
มันคืออะไร
ใช่ไหม
หาความแม่นยำไม่ได้เลยเลย อุ้ย โอ้ยเยี่ยมแม่ง มามามา ไอ้แก่ยังจะมาอีกเหรอ เฮ้ย
โกงว่ะ
ก่อนมาเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ต้นมา ไปไหนแล้ว
เดินหารองเท้า
เดินหารองเท้าอยู่นั่นเลย
ลอกข้ามไปหรือเปล่า หัวแดง
โอ้ ยเป้ามันเบี้ยวอ่ะช่าง เป้ามันเป็นธรรมชาติที่ เป้าลมเป้าเป้าเป้าลมเป้าลม
ขยับตามลมด้วยนะ
โอ้ย มันจะยิ่งเลยเนี่ยอย่างนี้พี่ผมปัด เอ๊ะ
โอ้โห
หลังเต้นหลังเต้นหลัง
อ่า
มวยกระสุนฤทธิ์
ลองทำให้ได้ ใครก็ได้ไปถือเป้าให้หน่อยย้าย
ให้พี่พศไปถือเป้าให้ก็ได้
เออว่ะมดมา
เฮ้ยเจ๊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 
ก็ได้แปด เลขสามก็เลขแปด หลอนเลย
โอ้โห
ใครโหวตดีกว่าใครใครใครจะปาใหม่ยกมือขึ้น
กีฬาสี Phimaifoto
ใครแต้มเดียวสุดเปิดดีกว่าเออเปิดเลยเปิดเลย
ที่เขาเอง
โอเคโอเค
โอเคโอเคเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
She got
อะไรของมึง โอ้โห เก้า เก้า นอกวงนอกวง เก้าเก้าเก้า
โอ้โหโหดว่ะ
นั่นแหละเก้า
ไอ้แจ๊ค
ให้ป๋ามายก
หมอหมอ
เก้า สาม อุ้ย นี่แหละนอนคุยพวกคืนอย่างนี้แหละไม่มีแรง ต้าเชิญมอบลูกให้พี่ให้คุณครู แหลม
ส่งวันดีด้วยเด็ก
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
โอเค ยิ้มยิ้มเด้อ ครับ
กระโดดใส่เลย
ไอ้ทีละใบ ไอ้ทีละใบอย่างเงี้ย ไม่ขึ้นเลย
ยกล้อยกล้อยกล้อ
บ้านบ้านชู้จี้
เออเออเออเฮ้ยขึ้นมา
ขึ้นมาเฮ้ยอีกเฮ้ยอีก
โบกมือโบกมือ โบกมือทั้งคู่เลย ไอ้โบกมือไม่ให้สะบัดผม
เอาถ่ายวิดีโอนะ
อย่ายกสูงขึ้นขึ้นขึ้น
ยิ้มเลยยิ้มเลย
เออถ่ายวิดีโอบอกให้มันโบกมือด้วย
โบกมือโบกมือ
มันมองแต่คนในถุงหญ้านะ
พอแล้วพอแล้ว ไปแล้ว พบกับรายการ มากับหมอ นี่พาไปทัวร์ A Cup of Love วังน้ำเขียว วันนี้ People ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เอาถ่ายงานเลยครับถ่ายแล้ว
ถ่ายงานครับถ่ายงานครับ ไปหมดเกลือ
ถ่ายวิดีโอ
ผมจะไปวิ่ง
เร็วนะ
มูรับส่งตัวแทนมูรับ ไหนนะ
ล้มเปล่าเป็นล้มเปล่า
หมดเลย
โอ้ครับหอยผัวมึงจับไม่ได้เอง
อ๋อคุณยายจะปีนด้วย
คุณยายจะปีนะ
ตาวิ่งแม่งได้เชืองไง
เนอะถ้าวิ่งอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยไม่แล้วเว้ย
เร็ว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 
ปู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 อาปากแล้วใจเย็นลูกใจเย็นลูก
เหนื่อยแล้วภูพอเหอะ
โอ้ยออกกลางออกกลาง
อัดอยู่วะ
กดตรงไหน
กดอีกทีนึง
ก็จะว่าเหมือนเดินไล่ควาย
<laughs> ไปไหนครับ นี่ไปไหนเอ่ย
ไปเลี้ยงแกะ
ไปเลี้ยงแกะ
เหมือนเทเลทับบี้ป่ะ
อุ้ยมีคนเกิดเหตุการณ์สไลด์เกิดขึ้น แลนสไลด์ ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยขึ้นยากเว้ย เงียบเงียบ
แกะเต็มเลย อืมถ่ายอันนี้
ก็ตาเด็กหลอกลวง
ไปไหนดี
เด็กน้อย คุณหมอเด็ก หมอฟันเด็กครับ
รักเด็กค่ะ
โชว์โซโล่กองหน่อย ตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึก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 โต๊ะ ตึก
ขอยืมไม้แป๊บ
โต๊ะ <laughs> ได้พี่ไม้ผมนี่ไม้ปลัดขิกเนี่ยดู อือหือ
ไม่มีไม้
โต๊ะเออนั่นแหละแหละไป ไปตีแฉไป <laughs> ขอสามชา <laughs> โลสตาร์คอส
Something else to get me through this.